กฏแห่งกรรม เรื่อง จองเวรผลกรรมนำเข้าวัด เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่มีเชื้อสายเป็นคนจีน กระผมเป็นบุตรคนที่สี่ของครอบครัวคนจีน เตี่ยมีลูกทั้งหมดเจ็ดคน เตี่ยสั่งสอนให้ลูกๆทุกคนเป็นคนขยัน กระผมและพี่น้องทุกคนจึงเป็นคนขยันทำงานเหมือนที่แม่และเตี่ยได้สั่งสอนเอาไว้ ตอนนี้กระผมอยู่กับน้องสาว กระผมได้ร่วมธุรกิจกับน้องชายและพี่สาว เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยการบริหารของน้องชาย ธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมาโดยตลอด จนมากระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตัวของผมได้แยกตัวออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัวของตนเองจนมีเงินทองพอสมควร ตัวของผมนั้นมีความคิดที่ว่าไม่เคยเชื่อในเรื่องของเวรเรื่องของกรรม พี่สาวของผมได้เคยเตือนและบอกผมว่า หลวงพ่อให้มาชวนน้องไปวัดอัมพวัน เพราะว่าจะเกิดเศรษฐกิจย่ำแย่ในข้างหน้านี้ คนที่มีธรรมะเท่านั้นจะรอดได้ กระผมไม่ได้เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมนี้ ก็ทำเฉยเมยเพราะกระผมไม่เคยเชื่ออยู่แล้ว กระผมคิดเองว่าคนที่มีกรรมคือคนที่มีความขี้เกียจ เอาแต่นั่งสวดมนต์ งานการไม่รู้จักทำ จะเอาเงินที่ไหนมา เวลาพี่สาวชวนไปวัด ตัวผมก็นั่งหัวเราะ และคิดว่าพี่สาวฉันนี่บ้าหรือเปล่า แต่ตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยขัดพี่น้องด้วยกัน เมื่อพี่สาวชวนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เกิดความรำคาญเลยได้ตัดสินใจไปวัด ตัวของผมก็ชวนน้องชายคนเล็กไปด้วย และได้ลงทะเบียนอยู่สามวัน พอวันที่สองน้องชายชวนให้กลับบ้าน ตอนนั้นเราสองคนได้พูดคุยกันแล้ว มีความคิดที่ว่า การนั่งกรรมฐานมันเหมาะกับคนที่ว่างงานต่างหาก หรือคนที่ขี้เกียจทำงาน เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนให้หมดไปวันๆเท่านั้น ไม่เห็นจะได้อะไรเกิดขึ้นมา การทำบุญทำเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามีเงินเสียอย่าง ตัวผมและน้องชายจึงได้ชวนกันไปลาศีลกับหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อท่านมองหน้าพวกผมทั้งสองคน น้องชายก็แจ้งความจำนงกับหลวงพ่อว่าจะขอลาศีล เนื่องจากเราสองคนเป็นห่วงกิจการงานที่บริษัทที่ตัวเองมีอยู่ ไม่มีใครจะดูแล หลวงพ่อก็ยืนมองแล้วก็ได้พูดขึ้นว่า อยู่กี่วันแล้วนะ แล้วน้องชายผมบอกว่าอยู่มาสองวันแล้วครับ หลวงพ่อได้บอกว่า อยู่อีกวันหนึ่งให้ครบสามวันแล้วจะรวยนะ ตัวผมและน้องชายก็เกิดความดื้อไม่ยอม จะขอลาศีลให้ได้ลูกเดียว ตอนนั้นผมคิดในใจว่า ถ้าไม่กลับไปดูแลกิจการสิ มันจะไม่รวยแน่ หลวงพ่อจึงได้ให้ลาศีลออกไป ต่อมากระผมประกอบอาชีพต่อไปตามปกติไม่ได้คิดอะไร พอถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ธุรกิจของผมเริ่มมีอุปสรรค การค้าการขายไม่ค่อยดี มีปัญหาเรื่องการเงินตลอดเวลา ในครอบครัวก็ทะเลาะกับภรรยาเสมอๆ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวของผมได้ใช้ความคิดมากขึ้นว่าจะทำอย่างไรดี เพื่อให้กิจการของเราอยู่ตลอดรอดฝั่งได้ คิดอยู่คนเดียวตลอดเวลากระสับกระส่ายฟุ้งซ่าน จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมจำได้ว่าเป็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมเข้านอนแต่หัวค่ำ พอตื่นนอนขึ้นมาตอนเก้าโมงเช้า ขาขวาของผมขยับไม่ได้ สัญชาตญาณบอกทันทีว่าผมเป็นอัมพฤกษ์แล้ว ผมได้เรียกภรรยาให้มาช่วยยก ภรรยาไม่เชื่อเพราะผมชอบพูดเล่นอยู่เสมอๆ พอภรรยาผมได้เห็นว่าเป็นจริงนี่ จึงได้นำตัวผมส่งโรงพยาบาลทันที เรื่องการเจ็บป่วยของผมรู้ถึงพี่สาว พี่สาวก็ได้บอกให้ไปสร้างบุญที่วัดอัมพวัน เธอเป็นน้องชายฉันนะ เธอจะรักษาตัวอย่างไรฉันไม่ว่า แต่ต้องไปรับบุญก่อน เพราะบุญเก่าเธอหมดแล้ว ผมไม่เชื่ออีก และคิดว่าฉันเดินไม่ได้จะเอาฉันไปทรมานทำไม แต่ด้วยความรักพี่สาวก็ต้องจำยอมไปอย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ได้ปฏิบัติอย่างจริงจังอะไร พอครบเจ็ดวัน ตัวของผมก็กลับบ้าน รักษาตัวด้วยการหาหมอหลวงและรับประทานสมุนไพรคู่กันไป พออาการต่างๆเริ่มดีขึ้น ตัวผมก็มาวิเคราะห์ดูว่า การปฏิบัติกรรมฐานมีประโยชน์หรือไม่ หลังจากกลับจากวัดอัมพวันมา ผมก็มาปฏิบัติที่บ้านและนั่งสวดมนต์ สวดอิติปิโสร้อยแปดจบอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ตัวผมสังเกตอาการของร่างกายว่าตอนนั้นมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ทรมานแล้ว เส้นที่ยึดตึงเริ่มคลายตัวออกไป ช่วงที่ผมป่วยทั้งหมดเป็นเวลาสิบเดือน แน่นอน ในเมื่อหัวหน้าครอบครัวสุขภาพย่ำแย่เช่นนี้ เงินทองที่มีอยู่นั้นก็หมดไปกับการรักษาตัวเป็นส่วนใหญ่ บ้านที่ต้องผ่อนก็ผ่อนไม่ไหว รถสองคันก็ถูกยึดกลับคืนไป เพราะภรรยาทำงานได้ไม่เต็มที่นักต้องปิดกิจการเป็นหนี้บัตรเครดิตอีกเป็นเงินนับล้านบาท ผมและครอบครัวตอนนั้นจึงหมดตัวเลยทีเดียว ผมได้หวนคิดถึงความฝันของภรรยาที่เคยเล่าให้ฟังว่า ซึ่งเขาปฏิบัติกรรมฐานและฝันไปว่า มีชายแก่คนหนึ่ง ได้ชี้หน้าต่อว่ากระผมว่ามึงเป็นคนทำร้ายลูกกู กูจะจองล้างจองผลาญมึงทุกภพทุกชาติไป ตัวผมมาคิดขึ้นได้ว่าตอนที่เป็นหนุ่มๆอยู่นั้น ตัวของผมขับเรือเดินน้ำมัน ได้ชนกับเรืออีกคันหนึ่งมีคนเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้มีเจตนาใดๆนั่นแหละวิญญาณของเขายังคงอยู่และทำให้ผมต้องหมดเนื้อหมดตัวทุกวันนี้ ก็ผมอาศัยอยู่กับน้องสาว ผมเชื่อในคำสอนของหลวงพ่อ เริ่มต้นสร้างบุญใหม่ปฏิบัติกรรมฐานและสวดมนต์ทุกวันแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมที่ผมได้กระทำกับเขาไว้จนเสียชีวิต กรรมฐานทำให้กับผมมีร่างกายที่แข็งแรงดีขึ้น ได้สติในการดำเนินชีวิตใหม่ ช่วยให้ตัวผมมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น รับฟังคนอื่นมากขึ้น เพราะผมเป็นคนดื้อมากๆไม่ยอมใครง่ายๆทุกวันนี้อาการของผมดีขึ้นเกือบเป็นปกติ ได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ คือการขายสิ่งที่เป็นชีวภาพกิจการการค้าดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเป็นกิจการที่เริ่มต้นด้วยการปฏิบัติกรรมฐาน เกิดมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น สุดท้ายนี้ ใครที่มีนิสัยคล้ายกับผมคือเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมใดๆมีความดื้อรั้น ขอให้ท่านจงได้ทดลองไปปฏิบัติกรรมฐานดูแล้วท่านจะได้มีสติ จะได้รู้ตัวตนเองว่ากรรมฐานนั้นมีดีอย่างไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัจจตัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยดลบันดาลให้ท่านผู้ที่ได้ฟังเรื่องนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงเป็นสุขเป็นสุขกันทุกคน เรื่องโดยทัชพลลิ้มสมัย ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ